ห้าราศีดวงรวยมาก ชีวิตเปลี่ยน การเงิน โชคลาภจัดเต็ม ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีต่อไปนี้เป็นราศีที่รวยมากในเดือนพฤษภาคมนี้ ได้แก่ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนชาวราศีสิงห์ การงานแต้มบุญทำงานแล้ว หากหวังเรื่องงานจะได้สมหวังตามนั้น แถมในระยะยาวยังมีโอกาสได้เลื่อนขั้น หรือขยับขยายไปในทิศทางที่ดีอีกด้วย การเงินคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คุณจะหาเงินได้มากมาย แต่ควรวางแผนดีๆ เพราะดวงมีเกณฑ์เจอรายได้ที่ไม่พึงประสงค์ หรือการเงินหมดไปเพื่อการอุปถัมภ์คนใกล้ตัว ความรักคนมีคู่ บางทีก็มีเบื่อๆกันบ้าง ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม ชาวราศีกัน การงานมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้า ต้องเดินทางอยู่เรื่อยๆ ทั้งใกล้ทั้งไกล แต่ถือว่าดี เพราะงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆในช่วงนี้จะสำเร็จสมหวังดั่งใจหมาย การเงินโชคเข้าข้างคุณแล้ว ดวงการเงินของคุณจะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา เงินทองผลประโยชน์โชคลาภกำลังจะเข้ามาแบบจัดเต็ม ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักดีขึ้น พูดคุยกันเข้าใจมากขึ้น ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ชาวราศีพิจิก การงาน นาทีนี้ใครก็สู้ชาวราศีพิจิกไม่ได้เลย เพราะดวงการงานของชาวราศีพิจิกดีจัดหนัก ทำอะไรก็สำเร็จสมหวังทุกประการ แนะนำให้คุณทำบุญด้วยแสงสว่างเพื่อเสริมดวง การเงินหันไปทางไหนก็มองเห็นลู่ทางการทำเงินเต็มไปหมด เงินทองโชคลาภจะเข้ามาแบบไม่บรรยะบรรยังในช่วงนี้ ความรักคนมีคู่กำลังจะมีเรื่องดีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณทั้งสอง ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร การงาน ดวงการงานกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็สมหวังดั่งใจหมาย การเงินจะบอกเลยว่าดีไม่แพ้การงาน ดวงการเงินของคุณดีมาก ฐานะดีขึ้นเรื่อยๆ ขอให้คุณรักษามาตรฐานนี้ไว้ เพราะจะทำให้คุณร่ำรวยในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ ความรักคนมีคู่ โดยรวมความสัมพันธ์รักดีมาก ต่อให้ใครมาแยกคุณออกจากกันก็ทำไม่ได้ เพราะคุณทั้งสองรักกันด้วยใจจริง ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ชาวราศีกุมการงาน ในช่วงนี้ดวงการงานยังจัดอยู่ในเกณฑ์ดี ส่วนหนึ่งเป็นเพราะแรงพยายามความสามารถที่คุณมี ผนวกกับช่วงจังหวะดวงดี เลยทำให้อะไรๆก็ดีไปหมด หยิบจับอะไรก็สำเร็จไปทุกประการ การเงินมีโอกาสสมหวังในเรื่องการเงินมาก แถมมีโอกาสได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันอีกด้วย ความรักคนมีคู่ แม้ว่าจะไม่ค่อยแสดงออกซึ่งความรักแต่ก็รักกันล้นใจเลยทีเดียว หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ